สวัสดีสาวกปีศาจแดงทุกท่านครับ สวัสดีวันที่ 19 ธันวาคม ปี 2566 ครับ ข่าวรอบวันของแมนยูวันนี้ครับ มาเริ่มกันด้วยที่อดีตผู้จัดการทีมมาดกวนครับ อย่างโชเซ่มูรินโญ่ครับกล่าวผ่านทางรายการ Obi-Wan Podcast ครับ ก็คือช่องพอดแคสต์ของโจนโอบีมิเกลครับศิษย์เก่าของโชเซ่มูรินโญ่ครับสมัยเขาอยู่เชลซีเนี่ยแหละครับโดยมูรินโญ่ครับก็พูดผ่านรายการ Obi-Wan Podcast ว่าเขาเนี่ยรักแมนยูครับแล้วก็รักแฟนบอลของแมนยูครับแล้วก็เคารพสิ่งต่างๆในสโมสรครับรวมถึงประวัติศาสตร์ของสโมสร และก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าเขาทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับกับการพาแมนยูคว้าอันดับ 2 ของตารางพรีเมียร์ลีกและคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในตอนนั้น เป็นสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดแล้วครับณเวลานั้นเขายังบอกอีกว่าในแมนยูเนี่ยครับมันยังมีคนบางคนอยู่ครับที่เป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จของแมนยูครับไม่ใช่เพียงแต่นักเตะครับแต่ก็รวมถึงคนอื่นๆครับที่ไม่ใช่นักเตะด้วยมูรินโญ่ครับก็ยังบอกอีกว่าครับเขาเนี่ยเป็นคนบอกกับทางแมนยูครับไปตั้งแต่ 2 เดือนหลังจากที่เขารับตำแหน่งนะครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยครับจะขัดขวางความสำเร็จของแมนยูครับแต่ทุกวันนี้ครับไอ้คนเหล่านั้นนะฮะที่เขาเคยแจ้งทางแมนยูไปนะครับยังอยู่ที่สโมสรแมนยูอยู่เลยครับถึงแม้ตอนนี้ครับแมนยูจะมี CEO ที่ดีครับที่เขาอยากให้มีตอนที่เขาคุมทีมแมนยูอยู่เนี่ยเขาบอกอีกว่าครับตอนที่เขาคุมแมนยูเนี่ยเคยเปลี่ยนตัวนักเตะในช่วงพักครึ่งฮะเอเย่นของนักเตะฮะกล่าวหาว่าเขาเนี่ยไปรังแกนักเตะคนนั้นครับก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าน้าหมูแกพูดถึงใครนะครับถ้าจะหมายถึงนักเตะเนี่ยย้อนไปดูครับนักเตะในยุคของน้ามูครับในช่วงปี 2016-2018 เนี่ยที่ยังคงอยู่กับแมนยูตอนนี้เนี่ยก็มีอองโตนี่มาเซียลครับมาคัสแรดฟอร์ดสกอตแม็กโทมิเน่ครับลุคชอและลินเดเลฟครับอันนี้ผมไม่ได้กล่าวหานะครับว่านักเตะเหล่านี้เป็นคนที่น้ามูเอ่ยถึงหรือเปล่านะครับมาพูดถึงควันหลงเกมเจอลิเวอร์พูลครับในจังหวะที่ดิเอโก้ดาโลเนี่ยครับได้โชค2ชั้นครับโรย2เด้งครับกรรมการแจกซองอั่งเปาให้ดาโลก็คือในจังหวะที่ดาโลครับโดนใบเหลือง2ใบครับเป็นใบแดงครับจากการที่ออกอาการหงุดหงิดครับในจังหวะที่เบียดแย่งบอลกับซาร่าครับแล้วบอลก็โดนซาร่าออกครับแต่ผู้ตัดสินเนี่ยฮะกลับให้ทางลิเวอร์พูลได้ทุ่มครับเรื่องนี้ครับถูกพูดถึงตามหน้าสื่อและโซเชียลมีเดียอย่างหนักครับว่าทำไมครับนูนเยสของลิเวอร์พูลเนี่ยที่ได้ใบเหลืองจากจังหวะที่ไปทำฟาวล์ใส่จอห์นนี่อีแวนครับแล้วก็ทำท่าทางประชดประชันผู้ตัดสินครับด้วยการยกนิ้วแล้วก็ตบมือให้เนี่ยทำไมถึงไม่โดนใบเหลืองใบที่2เหมือนที่ดาโลโดนล่ะครับถ้าให้ตอบแบบแฟนปีศาจแดงอย่างเราครับก็ต้องตอบว่าก็เพราะผู้ตัดสินมันคือไมโอลิเวอร์พูลนั่นไงล่ะประเด็นนี้ครับทางเดอร์มอตกาลาเกอร์ครับอดีตผู้ตัดสินของทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ครับเขาบอกว่าในจังหวะที่บอลโดนซาร่าเนี่ยครับมองครั้งแรกครับค่อนข้างคลุมเครือครับแต่ถ้าเราเห็นภาพ replay เนี่ยเราก็จะพบว่าบอลเนี่ยมันโดนซาร่าออกจริงๆครับแต่ถึงอย่างนั้นครับดาโลครับก็ไม่ควรออกอาการแบบนั้นครับเพราะมันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีครับที่มันออกไปสู่สายตาคนทั้งโลกนะฮะเขายังบอกอีกว่าและไม่ว่าคุณเนี่ยจะชอบการตัดสินของผู้ตัดสินหรือไม่ครับคุณก็ออกอาการแบบนั้นไม่ได้ครับเพราะในฤดูกาลนี้ฮะผู้ตัดสินเนี่ยมีอำนาจที่จะให้ใบเหลืองครับในลักษณะแบบนี้และนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงมีการแจกใบเหลืองในลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะครับในฤดูกาลนี้ ถ้าพูดว่านูนเยสเนี่ยทำไมไม่ได้ใบเหลืองในการกระทำที่คล้ายๆกันเนี่ยครับเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องยากครับเพราะการตัดสินเนี่ยมันไม่ใช่ศาสตร์นะมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์ฝั่งคุณเนี่ยคุณก็ไม่อยากให้ใบเหลืองกับดาโลครับและในอีก 2-3 นาทีเนี่ยคุณก็อยากจะให้เราเนี่ยให้ใบเหลืองกับซาร่าหรือนูนเยสคือไม่ว่าเขาจะตัดสินยังไงเนี่ยก็มักจะถูกอีกฝั่งนึงนะครับบอกว่าตัดสินผิดอยู่ดีนั่นแหละสุดท้ายเนี่ยครับสรุปเลยแล้วกันก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับคำคำเดียวครับว่าดุลพินิจนั่นแหละครับผมและเหตุการณ์โชคสองชั้นแจกอั่งเปาที่เหมือนกับกรณีของดาโลเนี่ยครับก็เคยเกิดขึ้นกับเวลูนี่ครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับเยริวในปี 2005 นู่นนะครับตอนนั้นเนี่ยลูนี่ในวัย 19 ปีครับเขาทำฟาวใส่ผู้เล่นของวีลาริวครับจนโดนใบเหลืองพอกรรมการชูใบเหลืองเสร็จปั๊บครับลูนี่ก็ไปตบมือใส่หน้ากรรมการครับจนโดนใบเหลืองใบที่2ครับเป็นใบแดงครับเรียกได้ว่าลูนี่ในสมัยนั้นครับโอ้โหกำลังห้าวเลยครับเวลานั้นมาถึงหนึ่งข่าวดีของแฟนๆแมนยูครับกองกลางขวัญใจชาวปีศาจแดงอย่างคริสเตียนอีริกเซนครับกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับหลังจากได้รับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าครับตั้งแต่นัดที่ชนะลูตันทาวน์ 1-0 เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับแต่ก็ยังไม่แน่ชัดครับว่าอีริกเซนเนี่ยจะได้ลงสนามช่วยทีมในเกมไปเยือนทีมขุนค้อนเวสต์แฮมในวันเสาร์นี้หรือไม่นะครับและอีริกเซนครับยังออกมาให้คำแนะนำกับทอมล็อกเยอร์ครับกัปตันทีมลูตันทาวน์ครับที่มีอาการหัวใจวายระหว่างการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าเขาเห็นข่าวแล้วครับแล้วก็เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นครับเขาหวังว่าทอมล็อกเยอร์เนี่ยจะไม่เป็นอะไรครับและก็ขอให้หายดีโดยไวครับสิ่งที่เขาจะแนะนำทอมล็อกเยอร์ได้เนี่ยอาจจะช่วยให้ทอมล็อกเยอร์เนี่ยตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวล็อกเยอร์เองได้ครับคือการฟังสิ่งที่แพทย์ของล็อกเยอร์แนะนำครับและก็เคารพในคำแนะนำนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยมันย้อนกลับไปทำอะไรไม่ได้ครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับล็อกเยอร์เองครับว่าจะรู้สึกอย่างไรครับและแพทย์ของเขาเนี่ยจะแนะนำเขาว่าอย่างไรและเขาจะสามารถตัดสินใจกับครอบครัวของตัวล็อกเยอร์สำหรับก้าวต่อไปที่เขาจะก้าวไปและล็อกเยอร์เนี่ยต้องใช้เวลาครับแล้วก็โฟกัสไปที่ตัวของเขาก็เป็นความห่วงใยและคำแนะนำจากคริสเตียนอีริกเซนครับที่เคยเกิดอาการหัวใจวายระหว่างการแข่งขันในศึกยูโรปี 2020 เช่นกันนะฮะมาอีกหนึ่งข่าวมหากาพย์ครับไม่รู้จักจบจากสิ้นครับและก็ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดกันเมื่อไหร่ครับรายงานจากไมค์คีแกนครับจาก Daily Mail เขาบอกว่าดีลของเซอร์จิมเรดคลิฟเนี่ยครับที่จะเข้ามาซื้อหุ้นแมนยู 25% เนี่ยจะจบลงก่อนคริสต์มาสนี้เรียกได้ว่าเป็นความหวังของชาวปีศาจแดงอย่างพวกเราครับที่หวังจะให้ดีลมันเกิดขึ้นสักทีครับและมีการอัดฉีดเงินเข้าสู่สโมสรเพื่อหวังที่จะให้มีการปรับปรุงสโมสรครับให้ทัดเทียมกับสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกทั้งแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและทีมอื่นๆในยุโรปครับที่ดูเหมือนว่าทีมเหล่านั้นเนี่ยกำลังก้าวนำหน้าแมนยูไปหลายขุมนะครับไมค์คีแกนเนี่ยอ้างว่าแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ของเขาในอเมริกาเนี่ยครับแจ้งกับเขามาว่าดีลเนี่ยจะเสร็จสิ้นในอีกไม่กี่วันนี้โดยก่อนหน้านี้ครับทางเดอะซันครับก็ได้ตีข่าวว่าเซอร์จิมเรดคลิฟเนี่ยครับได้เล็งผู้อำนวยการด้านกีฬาของนิวคาสเซิลที่มีชื่อว่าแดนแอสเวิร์ดครับให้มารับตำแหน่งผอ.กีฬาที่แมนยูครับหากการเข้าซื้อหุ้น 25% ของท่านเซอร์จิมเรดคลิฟเนี่ยครับสำเร็จลุล่วงครับแดนเอสเวิร์ดครับเคยเป็นผอ.กีฬาให้กับไบรตันครับและเป็นส่วนสำคัญครับที่ช่วยวางระบบของทีมไบรตันให้แข็งแกร่งจนถึงทุกวันนี้ครับก่อนที่จะถูกนิวคาสเซิลดึงตัวมาและเชื่อได้เลยครับว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยพัฒนาได้ดีจนถึงทุกวันนี้นะครับและนี่ก็เป็นข่าวรอบวันของแมนยูครับสุดท้ายนี้ครับรบกวนทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ